ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World จุดหมายปลายทางแห่งความเร็วพละกำลัง และสมรรถนะสูงสุด วันนี้เรามีรถพิเศษสุดสำหรับคุณนั่นคือ Isuzu KB Deluxe ปี 2026 ใหม่ล่าสุด รถกระบะที่ผสานพลังความทรหดเข้ากับความหรูหราเหนือระดับ Isuzu ได้ยกระดับซีรีส์ KB อันเป็นเอกลักษณ์ยกระดับไปอีกขั้น ไม่ใช่แค่เพื่อการทำงานแต่เพื่อความสุข ในการขับขี่อย่างแท้จริง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกถึงสิ่งที่ทำให้ KB Deluxe โดดเด่นกว่าใคร Isuzu KB Deluxe ปี 2026 สะกดทุกสายตาตั้งแต่แรกเห็นด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่ได้รับการออกแบบใหม่ หมดจดโดดเด่น สะดุดตาดูดัน และลู่ลมผสานความแข็งแกร่ง และความสง่างามอย่างลงตัวกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ตกแต่ง ด้วยโครเมียมเพิ่มความเงางามระดับพรีเมียมไฟหน้าเลดเมทริกซ์และไฟ Daytime Running Light อันเป็นเอกลักษณ์มอบรูปลักษณ์ล้ำสมัย และทรงพลังแม้มอง จากระยะไกลเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยว และท่าทางที่กว้างขึ้นเสริมการยึดเกาะถนน และเสถียรภาพไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวงหรือออฟโรด เมื่อก้าวเข้าไปภายในคำว่า Deluxe ก็เข้าใจได้ทันที KB 2026 มอบห้องโดยสารที่อัปเกรดใหม่ หมดจดพร้อมเบาะหนังคุณภาพเยี่ยมแผงหน้าปัดแบบสัมผัสนุ่ม และไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร ที่ให้ความรู้สึกหรูหราทันสมัยคอนโซลกลางมา พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาด 12 นิ้ว พร้อมระบบ Smart Drive ของ Isuzu รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay คุณยังได้รับระบบปรับอากาศแบบดิจิทัลพอร์ต USB-C หลายพอร์ตระบบชาร์จไร้สาย และระบบเสียงขั้นสูงที่ทำให้ทุกการขับขี่รู้สึก เหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตส่วนตัวนี้ไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือความหรูหราที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ใต้ฝากระโปรง Isuzu ได้เพิ่มกำลังให้กับ KB Deluxe อย่างจริงจัง ด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 3.0 ลิตร ให้กำลัง 200 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล แต่ทรงพลังให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างเต็มที่ในทุกสภาพถนนไม่ว่าคุณจะลากจูงสัมภาระหนักหรือขึ้นเนินสูงชัน รถกระบะคันนี้ก็มอบสมรรถนะ อันทรงพลังสำหรับผู้ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด รุ่น Deluxe ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน4ล้อขั้นสูงที่มาพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายทั้งทรายโคลนหิมะและหินมั่นใจได้เลย อย่าว่าทุกสภาพพื้นผิวถนนจะไม่เป็นอุปสรรค ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งด้านที่ Isuzu ยกระดับไปอีกขั้น KB Deluxe ปี 2026 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง อาทิระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดระบบเตือนการจราจรขณะถอย หลัง และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้อง 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดช่วยให้การควบคุมรถมอเตอร์ไซคันนี้เป็นไปอย่างราบรื่นแม้ในพื้นที่แคบ แต่สิ่งที่ทำให้ KB Deluxe โดดเด่นอย่างแท้จริงคือความสมดุล ระหว่างพละกำลังและความหรูหรารถกระบะคันนี้ทำงานอย่างหนัก ในตอนกลางวันแต่ยังคงสะดุดตาเมื่อขับในตอนกลางคืน Isuzu ออกแบบมาเพื่อผู้ที่ต้องการความน่าเชื่อถือ โดยไม่ละทิ้งความหรูหรารถกระบะที่ให้ความรู้สึกสบายทั้งในเมืองและในป่า